Oh my god Oh my god ผมตาย นอนหลับ ด่านนี้เล่นมา20รอบแล้วเนี่ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับ เกม Minecraft เช่นเดิมนะฮะ <coughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Map the Dropper นะครับ แต่ว่าไมค์ตอนนี้ผมอาจจะมีเสียงซ่าๆหรือไม่มีก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าถ้ามันมีก็จะแจ้งปัญหาว่า มันเป็นอย่างนี้เลยครับ ไมค์ผมกำลัง มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ช่างมันเถอะครับ ฮุบ ใยแมงมุม จื้อ ชื่นใจ อู้ แดกแอปเปิลทอง make a wish ฟื้บปึ๊ก ต้องกินยาวิ่งเร็วตลอดเวลา เป้าหมายอยู่นะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน สังเกตครับ มันอัปเดตเวอร์ชัน 1.2 หรือ 2.0 อะไรสักอย่างจำไม่ได้ครับ แต่ก็ไปหาโหลดกันมาเล่นดูก็หนุกดีครับ เพราะว่าภาพมันสวยมากดู คนสร้างแมปก็ใจป้ำมากเลย แม่ง จัดให้กูซะเต็มที่เลยครับ เอ้ยเฮีย นึกว่าจะตกตายอยู่แล้ว แม่งเราไปไหนต่อสัตว์ โอ้ไม่ อีเหี้ยโอ้โหเย็ดเค แล้วคลิกอีทำไมวะ นี่อันนี้มีอะไรบ้าง คุกกี้แอนด์ครีม เอามา เวอร์ชันใหม่มันต้องลากนะครับ คุณจะมากดชิปอย่างงี้ไม่ได้ มันต้องลากครับ Potion of Healthy โอ้โห ทำไมกูไม่เอามาวะ โอเค Set Night พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้ อุ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ไทยเฮีย step by step ดับสเต็ป ตืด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  ต้องใจเย็นๆครับ เล่นเกมนี้ครับ เฮ้ย ยังดีตกตรงนี้ ปุ๊บ step by step ต้องใช้ potion potion กูจะทำได้ไหม โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยัดแค่ ใจเย็น เล่นด่านนี้มา20รอบแล้ว ไอ้ชิตโอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ให้กูลงไปตรงนั้นเหรอครับ โอ้โห potion ก็มันก็เอามาอันเดียวอีก กูจะลงยังไงล่ะครับ ลงไปเฉยเลย มันจะตายไหมเนี่ย ดูท่าจะตายนะครับ น่าจะประมาณ10กว่าบล็อกได้ เฮ้ยเฮียไม่ตายครับ ก็ใช้ได้อยู่ วิ่ง ด่านนี้กูจะไม่มีวันลืม save เด็ดขาดนะ สังเกตนะครับ เวอร์ชันใหม่มันมี TP ออกมาแล้วครับ สุดยอด ปุ๊บ นะ มาเกมต่อไป save ปุ๊บ set night set night ต้องลากครับ มาคลิกอย่างเงี้ย คลิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องลาก เวอร์ชันใหม่มันดีหรือไม่ดีวะ อันนี้ได้จากเรือ แป๊บหนึ่ง ริเบต เย่ รู้เก่ารอ L L ถุยใช่ไหมไม่ใช่ มันคือจังได มันคืออะไรวะ เอ้าเฮีย what the โอเค ในสุดแล้วก็ลงมาได้ครับไม่ต้องถามนะครับลงยังไงนะฮะ ไปกันต่อ ลงยังไงไม่รู้อ่ะ โอเค มันน่าจะมีน้ำยาให้เพิ่มว่ะ ไม่อยากจะโกงเนี่ย แต่มันต้องทำ ฟืบฟืบฟืบ ทำไมมันโดนตรงนี้ทุกทีเลยวะ ไม่อยากมีเรื่องกับเจ้าของ ไม่อยากมีเรื่องกับคนสร้างเนี่ย เดี๋ยวเรียกพี่เต๋ามาเนี่ย สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นไอ้ชิต ยัดแค่ ฟอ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  โอเคใจเย็นๆนับ พุท พุทโธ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  โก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 โอ้โหใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้ว โอ้โหด่านขี้ๆแม่ เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง ต้องกินเยอะๆมีคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วไม่กลัวเหี้ยแล้วคอปเตอร์ไม้ไผ่ ตึ๊บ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  อะไรวะ สรุป คือชิดขวาตลอด อืมฮึ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ยเย็ดเค ชิดขวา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  ชิดขวาแล้วเดินหน้าโอเค คราวนี้เราต้องเอาคุกกี้ขู่ครับ ถ้าไม่ให้กูผ่านกูเอาคุกกี้ฟาดหน้ามันด้วย เพราะว่าเราต้องมีใบเบิกทางไปนรกครับ เอาไปขวด เอาไป เอาไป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 แอปเปิลทองไปลุงโอเคก็ใช้ได้อยู่นะ เด็กยา เฮ้ย ใบเบิกทางไปนรก ไม่บอกทงเบิกทางไอ้สัตว์ แม่งเบิกไปแม่งก็ต้องใช้คืน เบิกตังค์เยอะๆไม่ดีจ้ะ อือหือ โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ย ฟุบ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 โอ้ ถึงข้างล่างแล้วเธอ ต้องเดินหน้าด้วย ฟุบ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  ถอยหลังไม่พ้นว่ะ ต้องเดินหน้า ต้องเดินหน้าต่อไป คนเราต้องเดินหน้า เดินหน้าตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่เริ่มเบย เฮ้ยมันต้องรอดคราวนี้เอาแอปเปิลทอง ไป2อันเลย เฮ้ยชิต โอ้ไม่พอใช่ไหม 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกชักว่าวเอ้ย 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกชักว่าว แอน โชวี่ น้องแอนเชอรี่ ร้องไงต่อวะ จำไม่ได้อะ ตุกรถตุกตุกบรรทุกตารถขึ้นสะพานขึ้นสะพานกระตุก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 จริง กระตุกจริงๆเลย ชิดชิดชิด คราวนี้เสร็จกูแน่ โฟเรโลลัชเชอร์ โอเคเอาว่าฉันมาอย่างไงเมื่อในอดีตโอ้ คนอย่างผมเนี่ยครับ เคยทำตามเกมครับ ไม่เคยหรอกครับ ยิ่ง ไอเวอร์ชั่นใหม่นี่มันก็ยากจริงๆเลย ทำไมมันต้องลากด้วยวะ เดี๋ยวปัดเอาพุยิงแม่งเลยครับ เรามาเล่นหนุกๆครับไม่ต้องเอาชนะอะไรมากฮะ โป๊ะทีพีเย้ รีเบตปึ๊บเอา โอเค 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 เดท ชิมหายแล้วไง ก็ดูกันป๊อก โอ้ โอ้เฮีย โอ้ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพกูสักคน ดีเนี่ยกูยา ตาค้างมาด้วย อะไรวะเนี่ย แล้วกูจะทำไงชีวิตเนี่ย ตายห่า ต้องไปเซ็ต กลางวันก่อน ถ้างั้นตายแน่นอนแน่นอนหลายครั้งด้วยกัน ไปทางอื่นได้เปล่า ทางนี้มันคืออะไรตับไตไส้พุงหรือกางเกงที่นุ่งก็ดูน่าอร่อยดีเออสัตว์ เอาแต่ร้องเพลง ป๊อกป๊อก โอ้โห กูจะไปไงต่อ คัดอีกแล้ว โป๊กเนี่ยครับวิธีไปอย่างมืออาชีพ ค่อยๆเดินอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มา เอ้ยเหี้ย เย็ดแม่งเลย ดึง ดึงดึงดึง ดึง อือหือ ไปตรงนั้นไม่รอดแน่เลยครับ เออเสียว ปุ๊บ แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อล่ะ พี่น้อง จะเอาอีท่าไหนต่อ ก็บอกมา ฮ่าฮ่า ปุ๊บ อืม อืมอืม โอ้ยเจ๋งไม่เป็นไรด้วยว่ะ นึกว่าจะตายซะแล้ว โอ้ยังมีต่ออีกโอ้ จะไม่ไหวเลยนะครับ กูจะไปยังไง อืม อืม ทางออกนี่ตรงนู้นเนี่ย หาทางไปไง เฮ้ย อย่าบอกนะนี่แม่งเป็นโครงกระดูกอะโอ้โห ชิบหายแล้วไง เป็นโครงกระดูกจริงๆด้วยแล้วมันชิบหายไงวะ นั่นน่ะสิครับ I believe I can fly แม่งไม่เอาเฮียอะไรแม่งแล้ว ก็ไปดวงจันทร์ ไปดวงจันทร์ เย่ ตึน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 โอ้เป็นหัวกะโหลกนี่เองดูครับ ดูครับดูครับ หนึ่งสองสามไปต่อ จะถึงทีโบนอยู่ตรงไหน แล้วมึงจะให้กูมายังไง มันจะให้มาเรามายังไงบ้าป่ะครับ ตอนนั้นผมมาหยุดอยู่ตรงเนี้ยครับแถวเนี้ย น่าใช่ หยุดอยู่แถวนี้แล้วไปไม่เป็นเลยครับ ไม่ใช่ว่าข้างล่างเป็นน้ำหมดนะ เฮ้ยแม่งตกโลก แสบน่าดู อ๋อ ช่างแม่งครับยังไงก็มาไม่ได้ เอาชิบหาย ฮี ไม่ต้องถามว่าฉันมายังไงอ๋อโอเค โอ้ กูอยากได้อยู่พอดีเลย เอามาให้หมด รู้ครับว่ามีอะไรให้เราก็ต้องใช้ให้หมดนะ โอเค The show must go on โหข้างล่างนี่ตกโลกเลยนะฮะ มันแสบมาก อือหือ อืม บ๊ายบาย
All right. They call me Soul, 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 Soul.